เช่นข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ ช่วงเที่ยงวันนี้กันนะครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ เอาเรื่องง่ายด่วนเลยสมาคมฟุตบอลแถลงบทลงโทษสตาฟและก็นักเตะสาเหตุทีมชาติไทยปะทะเดือดนัดชิงศึกซีเกมนะ โดยลงดาบสตาฟโค้ชทำห้ามทำมาที่1ปีนักเตะโดน6เดือนเหตุวิวาทอีเหนารอบชิงชนะเลิศศึกซีเกมในครั้งนี้โดยสมาคมแจ้งบทลงโทษกรณีใช้ความรุนแรงในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประจำปี 2023 โดยสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ยืนยันบทลงโทษเจ้าหน้าที่ทีมของทีมชาติไทยและก็นักกีฬาตามที่คณะกรรมการสืบสวนสอบสวนจรรยากรณีปัญหาในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ 32 ประจำปี 2023 นัดชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติอินโดนีเซียเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมณ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาโดยเหตุดังกล่าวนี้สื่อมวลชนทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนั้นได้นำเสนอข่าวเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุอย่างต่อเนื่องจนนะฮะเป็นที่สนใจของประชาชนทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศอันส่งผลเสียหายต่อทางภาพลักษณ์ของวงการการกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย โดยคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงซึ่งมีพลตำรวจโทนะฮะอำนวยนิ่มมโนเป็นประธานทำการรวบรวมพยานหลักฐานสืบสวนสอบสวนตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมและก็เสร็จสิ้นเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมโดยคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงมีความเห็นเป็นเอกฉันท์ต้อง กันเลยนะว่าแม้ว่านายประสบโชคโชคเหมาะผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตูนายมายิดหมัดอายัมเจ้าหน้าที่ทีมและก็นายภัทรวุฒิวงศรีเผือกเจ้าหน้าที่ทีมซึ่งโดยตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบนอกจากจะทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬาฟุตบอลหรือว่าปฏิบัติหน้าที่อื่นตามความรับผิดชอบในทีมฟุตบอลแล้วด้วยความรู้ประสบการณ์วัยวุฒิคุณวุฒิและก็วุฒิภาวะจะต้องทำหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลพฤติกรรมความเหมาะสมของนักกีฬาฟุตบอลด้วยโดยเฉพาะทีมชาติชุดนี้เป็นรุ่นอายุไม่เกิน 22 ปีซึ่งถือว่ายังเยาว์วัยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องปฏิบัติตามให้เป็นแบบอย่างที่ดีคอยตักเตือนสั่งสอนอบรมนักกีฬาที่ประพฤติปฏิบัติไม่ถูกต้องหรือมีพฤติกรรมนะฮะที่ส่อแววว่าจะประพฤติปฏิบัติไม่ถูกต้องหาใช่เป็นผู้นำในการกระทำผิดหรือเข้าร่วมในการกระทำผิดเสียเองเช่นกรณีนี้จึงไม่มีเหตุอันควรปราณีอาศัยอำนาจตามระเบียบข้อบังคับว่าด้วยจรรยาสำหรับนักกีฬาอาชีพในความดูแลของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ปี 2560 แก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ 1 ปี 2565 หมวดที่ 1 จรรยาของนักกีฬาอาชีพและก็บุคลากรกีฬาอาชีพข้อ 3 และก็ 4 หมวดที่ 2 กลไกและก็ระบอบการบังคับการใช้จรรยาข้อที่ 7 ประกอบกับหมวดที่ 3 บทลงโทษข้อที่ 10.9 เห็นควรลงโทษพักการปฏิบัติหน้าที่ในนามทีมชาติไทยทุกชุดเป็นเวลา 1 ปีส่วนทางนายโสพลวิทย์รักญาตินักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยตำแหน่งผู้รักษาประตูนายธีรศักดิ์ธีรพัฒน์เปลืองนาผู้เล่นสำรองทีมชาติไทยหมายเลข 18 ที่ร่วมกระทำผิดด้วยนั้นนอกจากจะตกอยู่ในภาวะกดดันด้านจิตใจด้วยเหตุมุ่งไปที่ผลการแข่งขันและมีเหตุการณ์ยั่วยุกันในไปมาจะทำให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นภายหลังเกิดเหตุรู้สำนึกในการกระทำผิดและออกมาขอโทษต่อทางสาธารณะประกอบกับทั้งสองคนยังอยู่ในช่วงวัยเยาว์โดยนายโสพลวิทย์อายุ 22 ปีและธีรพัฒน์อายุ 21 ปีจึงมีเหตุอันควรปราณีอาศัยอำนาจตามระเบียบข้อบังคับว่าด้วยจรรยาสำหรับนักกีฬาอาชีพบุคลากรกีฬาอาชีพในความดูแลของกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ แก้ไขเพิ่มเติมปี 2511 หมวดที่ 1 จรรยาของนักกีฬาอาชีพและก็บุคลากรอาชีพข้อที่ 3 และก็ 4 หมวดที่ 11 หมวดที่ 2 กลไกและก็ระบบการบังคับใช้จรรยาข้อ 7 ประกอบกับหมวดที่ 3 บทลงโทษข้อ 10.8 เห็นควรลงโทษพักการปฏิบัติหน้าที่เข้าร่วมการแข่งขันในนามทีมชาติไทยทุกชุดเป็นเวลา 6 เดือนในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็บทลงโทษมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ถือว่า ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรแต่นักกีฬาของเรานั้นก็ถือว่าเป็นการปราณีไม่โดนนะฮะละโทษเอาไว้ก่อนส่วนที่โดนจริงจะเป็นทีมสตาฟโค้ชเกือบทั้งทีมเลยนะฮะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เอาเรื่องไงสื่อญี่ปุ่นรายงานชนาธิปกดประตูใส่ FC โตเกียวเปิด2สาเหตุคัมแบ็กยืนตัวจริงเจลีก โดยสื่อในญี่ปุ่นรายงานถึงสถานการณ์ของชนาธิปสงกระสินดาวรุ่งกัปตันทีมชาติไทยกลับมามีชื่อกับทางต้นสังกัดคาวาซากิฟรอนตาเล่เป็นเกมแรกที่เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ให้กับทีมท้ายตารางคะแนนโยโกฮาม่า FC โดยการรายงานจากทางสื่อญี่ปุ่นมองว่าชนาธิปสงกระสินมีโอกาสที่จะกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงในเจลีกหลังจากนี้เนื่องจากเขาฉายแววให้กับทางโทรุโอนิกิให้เห็นในสนามซ้อมกับทางผลงานที่ยอดเยี่ยมและเพิ่งจะยิงประตูได้ในเกมอุ่นเครื่องซ้อมกับทาง FC โตเกียวในช่วงที่ผ่านมาที่สำคัญทางโทรุโอนิกิจะไม่สามารถใช้งาน2นักเตะสำคัญในแดนกลางได้ทั้งยาสุโตะวากิสกะรวมไปถึงเจ้าสมิธครั้งนี้จะเป็นโอกาสครั้งสำคัญของชนาธิปสงกระสินโดยโปรแกรมในลีกนัดต่อไปฟอนตาเล่จะพบกับทางคาวาชิวะเรโซ วันที่ 18 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เปิดสาเหตุของลีออนพิเจมบอกปัดข้อเสนอสูงเลือกซบบุรีรัมย์โดยลีออนพิเจมกองกลางดีกรีเด็กสร้างจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้จะเปิดตัวกับทางบุรีรัมย์เต็มทีเหลือเพียงแค่ขั้นตอนการตรวจร่างกายเท่านั้นซึ่งสาเหตุสำคัญที่ทางลีออนเจมเลือกบอกปัดข้อเสนอที่สูงกว่าจากทีมร่วมลีกและเลือกย้ายไปที่บุรีรัมย์เพราะว่ากองกลางทีมชาติไทยชุดซีเกมรายนี้ต้องการที่จะเล่น AFC Champions League ในฤดูกาลหน้าสำหรับทางลีออนพิเจมกองกลางในวัย 21 ปีเป็นเด็กสร้างของเลสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในรายการที่ผ่านมาเขาสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับหนองบัวพิช FC กระทั่งมีชื่อถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุดซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชาในครั้งนี้นั่นเองครับนะถ้าผมเป็นว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับเตรียมเป็นเศรษฐีนะจ๊ะแฟนกัมพูชาโพสต์โชว์เหรียญซีเกมจากโจนาธานเข็มดีหลังทีมชาติไทยจากนั้นเป็นยังไงโดยแฟนๆกัมพูชาแห่แชร์โพสต์ของหนุ่มกัมพูชารายหนึ่งที่ได้เหรียญเงินซีเกม 2023 จากการโยนขึ้นไปบนอัฒจันทร์ของโจนาธานเข็มดีปราการหลังทีมชาติไทยเจ้าตัวนั้นกำลังลุ้นจะเป็นเศรษฐีหลังจากนี้ซึ่งประเด็นดังกล่าวสื่อกัมพูชาได้ออกมารายงานไปก่อนหน้านี้นะว่าโจนาธานเข็มดีปราการหลังทีมชาติไทยที่คว้าเหรียญเงินฟุตบอลชายซีเกม 2023 ในครั้งที่ประเทศกัมพูชาเขาได้โยนเหรียญรางวัลซีเกมและของที่ระลึกขึ้นไปบนอัฒจันทร์ให้กับแฟนบอลอย่างไม่นึกเสียดาย ทว่าล่าสุดนั้นหนุ่มกัมพูชาได้โพสต์ภาพตนเองพร้อมกับเหรียญซีเกมที่ได้รับจากทางโจนาธานพร้อมใส่แคปชั่นนะว่าเหรียญเงินซีเกมที่นักกีฬาไทยโจนาธานเข็มดีโยนทิ้งอยู่กับผมแล้วผมรักเหรียญนี้ถึงเขาจะทิ้งไปแต่ผมก็ไม่ยอมให้ตกพื้นเพราะเหรียญนี้แสดงถึงจิตวิญญาณกัมพูชาทั้งหมดเลยนะ ทั้งนี้มีรายงานข่าวว่ามีแฟนกัมพูชาจำนวนมากรวมถึงแฟนบอลไทยจำนวนหลายคนต่างก็อยากจะให้ได้เหรียญซีเกมของโจนาธานเข็มดีและอาจจะถึงขั้นมีการประมูลเหรียญดังกล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยซึ่งตอนนี้มีการรายงานแล้วว่าราคาพุ่งแตะหลักล้านแล้วด้วยนะครับโอ้โหนะฮะเป็นว่างานนี้พ่อหนูคนนี้รวยเละทางลัดเลยก็ว่าได้ผมเรียกว่าแบบนี้ ก็ต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ บิ๊กฮันทวงถามเงินจากการสนับสนุน จากทางสมาคมยันเลยว่าไม่มีเจตนาไม่คิดดีนะซึ่งบิ๊กฮันโพสต์ถึงสมาคมฟุตบอลไทยถึงเรื่องเงินสนับสนุนที่ยังค้างจ่ายชี้ไม่มีเจตนาร้ายช่วงที่ผ่านมาข่าวการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่ซึ่งมิติติยภัยรัตน์ประธานที่ปรึกษาลีโอเชียงรายโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเรื่องของเงินสนับสนุนการแข่งขันฟุตบอลรีโวไทยลีกในฤดูกาล 2022 ที่ยังคงค้างอยู่โดยบิ๊กฮันได้โพสต์ข้อความนะว่าสมาคมฟุตบอลไทยควาดความหวังความฝันและก็โอกาสของคนไทยในวันนี้ผมค่อนข้างลังเลว่าการพูดบทความนี้จะทำให้หลายท่านที่อ่านแล้วรู้สึกกังวลใจ และเข้าใจในตัวผมผิดหรือไม่ซึ่งในบรรยากาศการประกาศตัวของทางการลงนายกสมาคมของคุณวรวีหรือว่าการยื่นคำขาดให้กับสมาคมสมาชิกต้องตกชั้นหรือว่าเลื่อนชั้นโดยใช้มาตรฐาน AFC เป็นที่ตั้งจะเป็นการตอกย้ำให้กับหัวข้อเหล่านี้หรือไม่ซึ่งทางนายกรวีก็ได้บอกว่านี่เป็นข้อเรียกร้องในระยะสั้นของพวกเราที่ได้ผ่านฤดูกาลที่จบไปแล้วให้ไม่มีปัญหาและลดความเสียหายพร้อมทั้งให้ทุกทีมได้ช่วยกันออกไอเดียนำพาลีกของเราในฤดูกาลหน้าดำเนินไปอย่างราบรื่นสมาคมฟุตบอลไทยต้องคงไว้ซึ่งความหวังความฝันและเพิ่มโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่คนไทยสู่ตลาดฟุตบอลนานาชาติในไปโอลิมปิกเกมและก็ต่อไปถึงฟุตบอลโลกให้จงได้ตราบใดที่เรายังมีความหวังเราก็มีสิทธิ์ที่จะฝันพวกเรานั้นมาเริ่มลงมือทำไปด้วยกันกันดีกว่าครับ นี่นะฮะก็เป็นคำพูดของ บิ๊กฮันมิติติยภัยรัตน์นั่นเอง และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ